ให้กันในการ ทุกคน ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ วันนี้นะคะอ๋อมก็จะพาพี่พี่ เอฟ ซี เดินทางเข้าป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาคนเดียวเลย วันนี้ มี plan ที่จะเข้าป่า เพื่อที่จะพักผ่อนในป่าเนาะ วันนี้ก็มา อ่ามาพักผ่อน จุดที่มีแหล่งน้ำ ตอนนี้ก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะพี่ๆ แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เดินมาได้สักพักหนึ่ง ตั้งใจว่าจะเข้าไปเปิดคลิปข้างใน แต่ว่าพอดีไปเห็นที่พักร้าง ก็คือเป็นจุดที่มีคนมาพักแล้วหรือว่ามา แบบเหมือนมีคนเคยมา มันจะมีแบบจุดกองไฟเยอะอะ ก็เลยจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ไปดูว่ามันเป็นที่พักของใครหรือว่ามีพี่ๆคนไหนรู้จักไหม แบบ เคยเห็นในคลิปยูทูบเบอร์ของใครหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ๋อมพาไปดูว่าจุดแห่งนี้เป็นจุดที่ใครเคยมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไป แต่อ๋อมเดินมาถึงแล้วนะคะ เพิ่งมาเปิดคลิป อากาศดีมากเลยนะคะ อ๋อมก็มาเป็นเวลาช่วงเช้า อันนี้เป็นดอกอะไร มีพี่ๆคนไหนรู้จักหรือเปล่า สวยมาก อ๋อมชอบลำธารแบบนี้มากเลย ที่มันแบบมีใบบอน รู้สึกว่ามันมีความเป็นธรรมชาติมาก ป่าอากาศเย็น มากๆ มีลมพัด มีเสียงนก อากาศช่วงเช้าเป็น เป็นอากาศที่สดชื่นมากเลยค่ะ ตรงนี้แหละที่อ๋อมบอกว่า เหมือนเป็นที่พักร้างของใคร หรือเคยมีใครเข้ามา นี่อ๋อมก็มากับ อาวุธ อาวุธใกล้มือ สามารถ อะไรอะสามารถแบบว่า ใช้ ใช้ตีได้แล้วก็ ใช้ช่วยพยุงได้นะ เอ๊ะเหมือนจะมีปลาด้วยไหม ไม่ใช่ เหมือนได้ยินเสียงคนนะ เนี่ยทุกคนที่อ๋อมบอกว่าเป็น เป็นจุดที่เหมือนมีคน มีคนเคยมาแล้วแน่ๆมันค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะ พออ๋อมเดินไปได้สักพักหนึ่ง เนี่ยสองจุด เจอกองไฟอยู่สองจุด ใช่แค่สองจุด เจอตรงนี้ด้วย อันตรายมากๆเลยถ้าไม่มีแหล่งน้ำนะตรงนี้ ก็ อาจจะทำให้ ไฟลุกไหม้ทั่วป่าได้เลยนะ ยังดีที่เขาดับจุดแล้วก็ดับ เดี๋ยวออมจะนั่งพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ คนเหมือนออมได้ยินเสียงคนเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอปิดกล้องแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ตกใจนะ รีบมาหยิบกล้อง เหมือนได้ยินเสียงคนพูดอะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร แต่มองรอบๆก็ไม่มีคนนะคะ หรือว่าจะมีคนอยู่ด้านบนหรือเปล่า เราไปดูกันว่า มันมีตัวอะไรในขวดมันลงมากินน้ำอะ ทุกคน มันมากินน้ำอะ ตัวอะไรอะ แมงมุมป่า เข้ามาในขวด แล้วมันหาทางออกไม่ได้อะ แมงมุมตัวเบ้อเร่อเลย รู้สึกกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะพี่ๆ โทรศัพท์น่าจะเริ่มมีปัญหา เฮ้ย มี มีย่าม ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะ เก่าแล้วนะ <coughs> ตรงนี้เหมือนจะเป็นหน้าผาเลย แต่ธรรมชาติตรงนี้ก็คือสุดยอดมากเลย สวย พี่มาดู สวยมาก เหมาะแก่การตั้งแคมป์มากๆ แต่ว่าคนน่าจะ น่าจะ เพี้ยนพลานบ่อย น้ำใสมากพี่ๆดู น้ำใสมาก กล้องอะมันไม่ค่อยโฟกัสนะ เดี๋ยวเราลอง เดินไปตรงจุดนู้นนะเหมือนมีคนอยู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงมาจากตรงนู้น แต่ก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปนะ ลองไปดู มีซากรองเท้าด้วย สองข้าง แสดงว่าจุดนี้มันต้องเป็นที่พักใครแน่ๆ แล้วก็ต้องอยู่มานานหรือว่าไม่ก็มาบ่อย เสียงมันมาจากตรงข้างใน ข้างในฝั่งเรานะ ออกมาคนเดียวด้วยนะ ไม่ค่อยชอบเดินป่าที่ เสียง พี่ได้ยินเสียงคนผิวปากไหม เวลาออกมาคนเดียวไม่ค่อยอยากจะเดินเข้าไปป่า ที่มีหินนะมันวิ่งลำบากนะเวลาเจออะไรนะ เสียงได้ยินเสียงคนพูด พึมพำพึมพำ ทุกคน ได้ยินเสียงไหม เหมือนเสียงผู้ชายแกแอมอ่ะ นี่นะ เมื่อกี้คิดว่าเสียงมันมาจากข้างใน ไม่น่าใช่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอ๋อมจะนั่งพักกินขนมก่อนเมื่อกี้นั่งพักก็ว่าจะกินแหละแต่ว่าได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยรีบวิ่งมาก่อน หาจุดนั่งดีกว่า นั่งไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นะ เหมือนได้ยินเสียงคนเดินนะ เหมือนได้ยินเสียงคนเดินนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงใครนะดูรอบๆแล้วก็ไม่มีคนนะพี่ๆ เดี๋ยวนั่งพักกินขนมแป๊บนึง คน เหมือนเจอเศษซากการทำอุปกรณ์ ในการดื่มน้ำในป่านะ กระบอกไม้ไผ่ ไม่รู้ว่าใครมาทำไว้นะ เหมือนยังใหม่ๆเลย เจอในน้ำเมื่อกี้ รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้มีแค่กระบอกน้ำนะ เหมือนจะมีพวก ทำจานทำอะไรอย่างเงี้ยไว้กิน เป็นร่องไม้ไผ่ อ๋อมก็นั่งพักได้สักแป๊บหนึ่งแล้ว นั่งได้นั่งได้นานแล้วแหละ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เข้ามา ชมความงามของธรรมชาติเข้ามาพักผ่อน ในช่วงบรรยากาศในตอนเช้านะคะ ก็อากาศตอนเช้าก็ดีมากๆ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว <coughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็สิ่งที่เจอก็คือมีเศษซากของ อ่า คนที่เขาเคยเข้ามา คนที่เขาเคยเข้ามาไม่แน่ใจ แต่ว่าน่าจะเป็นคนเนาะ ไม่น่าจะใช่คนป่าหรือว่าอะไร เพราะว่ามีการจุดไฟ มีเศษซาก การทำอาหาร อุปกรณ์ต่างๆ เจอ อ่า ย่าม ย่าม แล้วก็เจอถุงเท้า อืม เนี่ย แล้วก็ในน้ำเนี่ยรู้สึกว่าเจอพวกเศษเหมือนถุงปุ๋ยเนี่ยทุกคน จะเป็นแบบเนี้ย อืม เจอเยอะเลย แสดงว่าจุดๆนี้ก็น่าจะมีคนสัญจรไปมาอย่างแน่นอนนะ แค่ออกมาวันนี้แล้วไม่เจอใคร ออมว่าครั้งหน้าเดี๋ยวออมจะเดินเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ก็อาจจะมาตอนกลางคืน หรือมาตั้งแคมป์กลางวันเนาะ เผื่อครั้งหน้ามาก็อาจจะเจอบุคคลที่เราไม่เคยเจอกันเนาะ ก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็จะเดินทางกลับแล้ว อากาศที่นี่ดีมากๆเลย ยังไม่อยากกลับเลยเนาะ อากาศเย็น ช่วงเช้าอากาศเย็นมาก ก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้ติดตามช่องอ๋อมเดินทางสไตล์อ๋อมแอมเนาะ ก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดย้อนไปดูคลิปเก่าๆกันได้เลย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ๋อมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย แล้วก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่ติดตามแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูอีกเนาะ โอเค โอเคค่ะพี่ๆ เมื่อกี้อ๋อมปิดคลิปไปแล้วนะ แต่ทีเนี้ยเหมือนได้ยินเสียงคนขับไล่กันในป่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงใครนะ แล้วก็เหมือนเจอชายแปลกหน้า เมื่อกี้เหมือนเจอชายแปลกหน้า มันจะวิ่งมาทางนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เสียงมันเร่งมาทางเนี้ย พี่ได้ยินไหม เดี๋ยวผมต้องรีบเดินทางกลับแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะปลอดภัยละ โอเคค่ะ ยังไงฝากพี่ๆติดตามช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันในการ ทุกคน ไปดีกว่า